สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมพามาดูรถส่งมอบอีก1คันนะครับ ที่โกดังบางนานะครับผม คันนี้เป็นเจ้า Corolla Altis 1.6G ปี 2019 นะครับผม คุณลูกค้ากำลังเดินทางมารับรถแล้วนะครับผม ซื้อเป็นเงินสดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไม่มีเก็บแวตเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะครับผมนี่นะ สวยมากๆนะครับผม นี่นะ เก็บงานเก็บรายละเอียดขัดสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมหล่อพร้อมกลับบ้านได้แล้วนะครับผมนี่ สวยมากนะครับ บอกเลยนะ คันนี้คุณลูกค้าเห็นคลิปแซมโพสต์ปุ๊บไม่ถึงครึ่งชั่วโมง โทรหาแซมจองเลยนะครับ จองออนไลน์เลยนะ เพราะว่าแซมดูรถให้คุณลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ดูทุกซอกทุกมุมรายละเอียดให้เหมือนเดิมนะครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คันนี้ลูกค้าจากจังหวัดสมุทรปราการนี่เองนะ ขอบพระคุณครับผมดูก่อน อันแน่สวยๆไฟสวยๆนะ เหมือนเดิมรีเช็คให้ครบเหมือนเดิมนะ ติด ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมดูห้องเครื่องก่อนเลี่ยมๆเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ นี่ฉ่ำๆนะนี่ดู นี่ให้ดูก่อนเนี่ยที่แซมคัดให้ลูกค้าดูหัวน็อตสวยมาก ซอกอะไรสวยงามนะครับเนี่ยแก้มเกิ้มสวยนะครับ เดิมๆนี่ไม่เงานะ ดูด้านล่าง นี่นะครับ เนี่ย ดู หม้อนงหม้อน้ำเดิมๆสวยๆหัวน็อตสวยนะครับ ดูคานล่างนะสวยงามนะ มันจะมีโค้ดของเขาเห็นไหมนี่ต้องมีนะ สวยเลี่ยมๆนะครับนี่ ดูกะโหลกต่างๆ แก้มต่างๆเนี่ยนี่เห็นไหม ฝาโตต้าแท้ๆแน่นอนนะครับผมสติกเกอร์อะไรอยู่ครบไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับ ดู นี่นะครับ คันที่แซมเลือกถ่ายลงคลิปวิดีโอคือคันที่แซมคัดมาแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ ยางเลี่ยมๆใหม่ๆยาง Bridgestone ด้วยนี่ดูใหม่แค่ไหนดูยางปี 2024 กลางปีที่แล้วเองนะครับ warranty ยางยังไม่หมดเลยนะครับสำหรับคันนี้ ดูภายในก่อนนี่ ตัว 1.6G ตัวท็อปภายในจะเป็นสีครีมนะครับนี่ดู สวยมากนะครับ นี่ คันนี้เลขไมล์ 145,000 นะครับ เอี่ยมๆเลยนี่เอี่ยมๆนะ ดูนะครับ เลี่ยมเลยนะครับ ไฟท้ายก็ติดพร้อมใช้งานนะ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยบอกเลยว่าสวย รถยนต์คันนี้รถยนต์ปี 2019 นะครับสำหรับตัวนี้นะ นี่นะครับ ดูแผ่นพงแผ่นเพจครบ แอร์แบ็ก6ลูก ความปลอดภัยล้นๆ แน่นๆ นะ เหมือนเดิมนะครับ ซื้อรถกับแซม ออกรถกับแซม รับรองว่าหล่อๆ แบบนี้ทุกๆคันแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะ ถามว่าแบบนี้มีอีกไหมยังไงลองทักหรือโทรสอบถามแซมเข้ามาได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวแซมจะหารถให้นะ ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะ เหมือนเดิมครับเบอร์โทร 0863543692 นะครับผม 0863543692 นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ